นิทานเรื่อง ลูกสาวคนเล็กกับสามีเสือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นับถือของชาวบ้าน ครอบครัวนี้มีลูกถึงสี่คน เป็นชายสามคนและหญิงอีกหนึ่งคน ลูกสาวคนเล็กเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน มาลินีลูกแม่ เจ้าอยากได้ขนมหวานไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ มาลินีรับขนมมาด้วยรอยยิ้ม พี่ชายทั้งสามมองน้องด้วยความหมั่นไส้ แต่ก็ไม่ว่าอะไร เพราะเข้าใจว่าน้องเป็นลูกคนเล็กและเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในบ้าน แต่การตามใจของพ่อแม่ก็ทำให้มาลินีกลายเป็นเด็กสาวที่เอาแต่ใจและเลือกมาก โดยเฉพาะเรื่องการมองหาคู่ครอง ทุกครั้งที่เห็นหนุ่มหน้าตาดีเดินผ่าน เธอจะรีบวิ่งไปบอกพ่อแม่ทันที พ่อคะแม่คะ เห็นหนุ่มคนนั้นไหมคะ หล่อจังเลย หนูอยากแต่งงานด้วยจัง เธอพูดพลางชี้ไปที่หนุ่มแปลกหน้าที่เดินผ่าน พ่อกับแม่ได้แต่ถอนหายใจ พยายามหาข้ออ้างต่างๆนานา เพื่อให้ลูกสาวเลิกสนใจชายหนุ่มพวกนั้น บางครั้งก็ต้องพาเธอหลบเข้าบ้านเมื่อมีหนุ่มๆเดินผ่านมา เวลาผ่านไปหลายปี มาลินีก็เติบโตขึ้นเป็นสาวสวย แต่นิสัยชอบหลงรักหนุ่มหน้าตาดีก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่เริ่มกังวลใจมากขึ้น เพราะตามประเพณีของพราหมณ์ หากไม่จัดงานแต่งให้ลูกสาวก่อนถึงวัยอันควร ครอบครัวอาจถูกขับออกจากวรรณะได้ ท่านพ่อ ทำไมเราไม่จัดงานแต่งให้น้องมาลินีเสียที พ่อเองก็กำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ เราต้องรีบหาคู่เหมาะสมให้น้องของเจ้าแล้ว แต่ต้องเป็นคนที่ดีพอ จะให้ลูกสาวพ่อแต่งงานกับใครก็ไม่ได้ พ่อตอบพลางลูบเคราเบาๆ ขณะเดียวกันภายในป่าทึบห่างจากหมู่บ้านไปไม่ไกลนัก มีเสือตัวใหญ่อาศัยอยู่ เสือตัวนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือที่มีเวทมนต์วิเศษ สามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามต้องการ แต่สิ่งที่มันชอบแปลงกายมากที่สุดก็คือ การเป็นพราหมณ์ชราผู้น่าสงสาร ทุกวันพระ เสือจะแปลงกายเป็นพราหมณ์แก่ผอมโซ เดินโซเซไปมาตามวัดและศาลาพักร้อนต่างๆเพื่อขออาหาร มันรู้ดีว่าพราหมณ์ทั้งหลายมีเมตตาและชอบทำบุญให้ทาน อาหารที่ได้มาจึงมักเป็นอาหารชั้นดี แม้จะไม่ใช่เนื้อสัตว์ที่มันโปรดปราน แต่การได้กินอาหารพราหมณ์ก็ทำให้มันรู้สึกพิเศษไม่น้อย อาหารพราหมณ์นี่ช่างวิเศษจริงๆ แต่ถ้าได้กินทุกวันก็คงจะดีกว่านี้ เสือพูดกับตัวเองขณะเลียริมฝีปากหลังจากที่ได้กินอาหารรสเลิศจากศาลาพักร้อน วันหนึ่ง ขณะที่มันนั่งกินอาหารในร่างพราหมณ์ชราอยู่ที่ศาลาพักร้อน มันได้ยินกลุ่มแม่บ้านคุยกันเรื่องลูกสาวพราหมณ์คนงามที่ชอบหลงรักหนุ่มหน้าตาดีทุกคนที่พบเจอ น่าสงสารครอบครัวพราหมณ์จริงๆ ลูกสาวคนเล็กช่างเลือกมากซะจริงเลย ก็ใช่นะสิ ได้ยินว่าพ่อแม่กำลังร้อนใจมากเลย กลัวว่าจะหาคู่ให้ไม่ทันเวลา เสือได้ฟังดังนั้นก็เกิดความคิดขึ้นมา มันนึกถึงความเหงาในยามที่อยู่คนเดียวในป่า การมีภรรยาพราหมณ์สักคนคงจะดีไม่น้อย จะได้มีคนทำอาหารอร่อยๆให้กินทุกวัน มันครุ่นคิด ถ้าเด็กสาวคนนั้นชอบผู้ชายหน้าตาดี ข้าก็จะแปลงกายเป็นหนุ่มที่หล่อที่สุดที่เธอเคยเห็น คืนนั้น เสือกลับถ้ำด้วยความตื่นเต้น มันใช้เวลาทั้งคืนวางแผนและฝึกแปลงกายเป็นหนุ่มรูปงาม มันเลือกที่จะแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มผู้เชี่ยวชาญคัมภีร์รามายณะ ผิวขาว รูปงาม ท่าทางสง่างาม น่าเลื่อมใส พรุ่งนี้เช้าข้าจะต้องทำให้เด็กสาวคนนั้นหลงรักให้ได้ เสือพูดกับตัวเองพลางมองเงาสะท้อนในน้ำ เสือใช้เวลาทั้งคืนท่องคัมภีร์รามายณะที่มันเคยได้ยินพราหมณ์สวดในวัด มันฝึกนั่งสมาธิ ฝึกท่าทางให้สง่างาม และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกพูดจาให้สุภาพนุ่มนวลเหมือนพราหมณ์แท้ๆ ขอพระพรหมและพระศิวะจงคุ้มครอง พรุ่งนี้ข้าจะได้ภรรยาที่ทั้งสวย ทำอาหารเก่ง และไม่มีใครรู้ความลับของข้า เสือภาวนาแต่ในใจกลับคิดถึงแผนร้ายที่หลอกลวงครอบครัวพราหมณ์ รุ่งเช้าก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น เสือออกจากถ้ำมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนิยมมาอาบน้ำทำพิธีในยามเช้า มันรู้ว่าลูกสาวพราหมณ์จะต้องมาที่นี่แน่ๆ เพราะเป็นประเพณีของชาวพราหมณ์ที่ต้องมาทำพิธีชำระร่างกายที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกเช้า เมื่อมาถึงริมแม่น้ำ เสือในร่างหนุ่มพราหมณ์รูปงามก็นั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ โรยขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์บนร่างกายเล็กน้อย เปิดคัมภีร์รามายณะ และเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงอันไพเราะ เสียงสวดมนต์ของมันดังก้องไปทั่วบริเวณ ดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่มาทำพิธีในยามเช้า เสียงสวดมนต์ช่างไพเราะจับใจเหลือเกิน ท่านพราหมณ์หนุ่มผู้นี้คงเป็นผู้ทรงศีลแน่ๆ หญิงสาวชาวบ้านที่มาตักน้ำพูดกันอย่างชื่นชม เสือยิ้มในใจ แผนการของมันกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ตอนนี้เหลือเพียงรอให้เหยื่อของมันปรากฏตัว ช่วงเช้า ชาวบ้านทยอยมาทำพิธีที่ริมแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ เสียงสวดมนต์ไพเราะของเสือในร่างพราหมณ์หนุ่ม ดึงดูดผู้คนให้มานั่งฟังมากมาย โดยเฉพาะเหล่าสตรีที่หลงใหลในรูปโฉมอันงดงามของเขา โอ๋ย ดูสิ นั่นมาลินีลูกสาวท่านพราหมณ์มาแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้าน มาลินีเดินมาพร้อมกับแม่ของเธอ วันนี้เธอแต่งกายงดงามด้วยสารีสีฟ้าอ่อน ประดับด้วยดิ้นเงิน ผมยาวสลวยถูกถักเป็นเปียและประดับด้วยดอกมะลิหอม เมื่อเธอเดินผ่าน กลิ่นหอมของดอกไม้ลอยมาตามลมเบาๆ เสือในร่างพราหมณ์หนุ่มแอบชำเลืองมองเธอ ในใจคิดว่า โห ช่างงดงามสมคำล่ำลือจริงๆ มาลินีกำลังจะก้าวลงไปในแม่น้ำ แต่เสียงสวดมนต์อันไพเราะก็ดึงความสนใจของเธอ เธอหันไปมองและสบตากับพราหมณ์หนุ่มพอดี หัวใจของเธอเต้นแรง ใบหน้าแดงระเรื่อ แม่จ๋า ท่านพราหมณ์หนุ่มผู้นั้นช่างงดงามและน่าเลื่อมใสยิ่งนัก มาลินีบอกกับแม่ แม่ของมาลินีมองตามสายตาลูกสาว เห็นพราหมณ์หนุ่มรูปงามนั่งสวดมนต์อย่างสำรวม ท่าทางสง่า ผิวขาวผ่องดุจดวงจันทร์ นางรู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้ลูกเขยที่เพียบพร้อม แม่ขอไปสอบถามดูก่อนนะลูก แม่ของมาลินีพูดพลางเดินเข้าไปหาพราหมณ์หนุ่ม เสือในร่างพราหมณ์เห็นโอกาสทอง จึงแสร้งจบการสวดมนต์พอดี มันวางคัมภีร์ลงอย่างนุ่มนวล แล้วกล่าวทักทายแม่ของมาลินีด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรท่านแม่ เสือกล่าวพลางก้มศีรษะแสดงความเคารพ ข้าเห็นท่านสวดมนต์ไพเราะยิ่งนัก ท่านมาจากที่ใดหรือ ข้าน้อยมาจากหมู่บ้านอีกฟากหนึ่งของป่าใหญ่ ข้าเดินทางมาเพื่อศึกษาคัมภีร์และแสวงหาความรู้ แม่ของมาลินีพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ก่อนจะเชิญชวนให้รับประทานอาหารด้วยกัน ท่านคงจะหิวแล้ว ขอเชิญมารับประทานอาหารที่บ้านของพวกเราเถิด ข้าน้อยขอขอบพระคุณในความเมตตา เสือในใจยิ้มร่าแต่ภายนอกยังคงสำรวม ระหว่างเดินทางกลับบ้าน มาลินีแอบมองพราหมณ์หนุ่มด้วยสายตาเคลิบเคลิ้ม ส่วนพ่อของเธอที่ได้รับข่าวก็รีบมาต้อนรับทันที เมื่อได้พูดคุยกับพราหมณ์หนุ่ม ก็ยิ่งประทับใจในความรู้และกิริยามารยาท นี่เป็นโอกาสที่ดี เราควรจัดงานแต่งงานให้เร็วที่สุด พ่อของมาลินีคิดในใจ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ข่าวการแต่งงานระหว่างมาลินีและพราหมณ์หนุ่มก็ถูกประกาศออกไป งานมงคลถูกกำหนดจัดในวันรุ่งขึ้นทันที โดยไม่มีใครรู้เลยว่า เจ้าบ่าวที่ดูเพียบพร้อมผู้นี้ แท้จริงแล้วเป็นเสือร้ายที่แฝงตัวมาด้วยเจตนาอันชั่วร้าย คืนนั้น ขณะที่ทุกคนในบ้านเตรียมงานแต่งงานอย่างแข็งขัน มาลินีนั่งอยู่ในห้องของเธอ หัวใจเต็มไปด้วยความสุขและความฝัน งานแต่งงานของมาลินีและพราหมณ์หนุ่มผ่านไปอย่างสวยงาม ทุกคนชื่นชมคู่บ่าวสาวว่าเหมาะสมกันยิ่งนัก เจ้าบ่าวในร่างพราหมณ์หนุ่ม แสดงความรู้และความสามารถในพิธีกรรมต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่มีใครสงสัยเลยว่าเขาจะเป็นใครอื่นนอกจากพราหมณ์แท้1 เดือนผ่านไป ชีวิตคู่ของทั้งสองดูเหมือนจะราบรื่น แต่ในใจของเสือเริ่มกระสับกระส่าย มันคิดถึงชีวิตในป่า คิดถึงรสชาติของเนื้อสดๆ การกินแต่อาหารพราหมณ์เริ่มทำให้มันรู้สึกอึดอัด ภรรยาที่รัก พ่อแม่ของข้าคงคิดถึงข้ามาก เราควรไปเยี่ยมท่านที่หมู่บ้านของข้าบ้าง วันหนึ่ง เสือในร่างพราหมณ์พูดกับมาลินี มาลินีรู้สึกลังเลเล็กน้อย แต่ก็ไม่กล้าขัด แต่บ้านของท่านอยู่ไกลมากใช่ไหม ไม่ไกลนักหรอก แค่อีกฟากหนึ่งของป่าใหญ่ อีกอย่างเราไม่ต้องกลับมาอีกรอบเพื่อพาเจ้าไป ไปครั้งเดียวจบเลยดีกว่า พ่อและแม่ของมาลินีเห็นด้วยกับความคิดนี้ แม้จะอาลัยลูกสาว แต่ก็เข้าใจว่าลูกเขยต้องการพาภรรยากลับบ้านเกิด แม่ของมาลินีเตรียมห่อขนมและอาหารให้ลูกสาวมากมาย แถมยังเอาใบสะเดาใส่ไว้ในห่อเสื้อผ้า เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ โดยไม่รู้เลยว่าปีศาจตัวจริงอยู่ใกล้ตัวลูกสาวมาโดยตลอด เอาลูกเอา ดูแลตัวเองดีๆนะลูก แม่กอดมาลินีแน่น น้ำตาคลอ เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองออกเดินทาง ระหว่างทางมาลินีสังเกตว่าสามีของเธอเปลี่ยนไป เขาเดินเร็วขึ้น ท่าทางกระโดกกระเดก และเสียงพูดก็แหบห้าวขึ้นทุกที เมื่อเดินมาถึงริมสระน้ำแห่งหนึ่ง มาลินีรู้สึกเหนื่อยและหิว ท่านพี่ เรามาพักทานอาหารกันที่นี่ดีไหม เงียบ หรือเจ้าอยากเห็นร่างที่แท้จริงของข้า เสือตวาดเสียงดุ มาลินีตกใจกับน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป แต่ก็พยายามเดินต่อ จนกระทั่งถึงสระน้ำอีกแห่ง เธอขอพักอีกครั้ง แต่ก็ได้รับคำตอบเดิม ความกลัวและความสงสัยทำให้มาลินีรวบรวมความกล้า ถ้าอย่างนั้น ข้าขอเห็นร่างที่แท้จริงของท่านเลยดีกว่า ทันใดนั้นร่างของพราหมณ์หนุ่มก็เริ่มเปลี่ยนไป ผิวขาวกลายเป็นขนลายพาดกลอน แขนขากลายเป็นขาเสือที่แข็งแรง ใบหน้าหล่อเหลากลายเป็นหน้าเสือที่ดุร้าย หางยาวงอนโผล่ออกมาจากด้านหลัง นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของข้า ข้าคือเสือผู้ปกครองป่าแห่งนี้ และเจ้าก็คือภรรยาของข้า เสือคำรามด้วยความภาคภูมิใจ มาลินีกรีดร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว พยายามจะวิ่งหนี แต่เสือกระโดดขวางไว้ เจ้าอย่าคิดหนีเลย ข้าพูดภาษามนุษย์ได้ และข้าเข้าใจทุกอย่างที่เจ้าพูด ถ้าเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ เจ้าต้องทำตามคำสั่งข้าทุกอย่าง เสือพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน มาลินีรู้ว่าไม่มีทางเลือก นอกจากเดินตามเสือไปยังบ้านของมัน บ้านที่จะกลายเป็นคุกขังเธอนับจากนี้ ในกระท่อมกลางป่าลึก มาลินีใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน เธอต้องทำอาหารใส่อ่างใหญ่6ใบทุกวันเพื่อให้เสือกิน เช้าตรู่ทุกวัน เสือจะออกไปล่าเหยื่อและกลับมาพร้อมกับเนื้อสัตว์สดๆ บางวันก็เป็นกวาง บางวันก็เป็นหมูป่า สั่งให้เธอทำอาหาร หากไม่อร่อยถูกใจ มันจะคำรามใส่อย่างน่ากลัว วันหนึ่งขณะที่เสือออกล่าเหยื่อ มาลินีนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน อีกาตัวหนึ่งบินมาเห็นเข้าจึงร้องทักด้วยความสงสาร มาลินีเห็นโอกาสขอความช่วยเหลือ เธอรีบหยิบใบตาลขึ้นมาเขียนจดหมายถึงพี่ชายทั้งสาม เล่าถึงความทุกข์ทรมานที่ต้องทนและวิงวอนให้มาช่วย เมื่อพี่ชายทั้งสามได้อ่านจดหมาย พวกเขารีบเตรียมตัวออกเดินทางทันที ขอข้าวจากแม่เป็นเสบียง แต่เนื่องจากข้าวมีไม่พอ แม่จึงปั้นดินเหนียวเป็นก้อนกลมๆ แล้วเอาข้าวมาแปะรอบๆ ให้ดูเหมือนเป็นก้อนข้าว ระหว่างทางพี่น้องทั้งสามเจอสิ่งของแปลกๆ น้องชายคนเล็กที่ซุกซนเจอลาจึงอยากพาไปด้วย พี่ชายคนกลางพบมดตัวใหญ่จึงเก็บไว้ ส่วนพี่ชายคนโตเจอต้นตาลล้มก็แบกไปด้วย นอกจากนี้ยังเจอถังเหล็กใบใหญ่ของช่างซักผ้า พวกเขาก็ลากถังนั้นไปด้วยอีก เมื่อเดินทางมาถึงบ้านเสือ มาลินีดีใจมากที่เห็นพี่ชายทั้งสาม แต่ก็กลัวว่าเสือจะกลับมา จึงให้พี่ๆรีบซ่อนตัวบนหลังคาบ้าน ไม่นานเสือก็กลับมา มันได้กลิ่นแปลกๆ และได้ยินเสียงดังจากด้านบน เพราะพี่ๆของมาลินีกลัวจนตัวสั่น ทำของที่พกมาหล่นลงพื้น เมื่อเสือถามถึงเสียงแปลกๆ มาลินีจึงบอกว่าเป็นพี่ชายมาเยี่ยม เสือสงสัยจึงขอดูตัว พี่น้องใช้ของที่เก็บมาหลอกเสือ เอามดไปใส่หูลาให้ร้องเป็นเสียงประหลาด เอาต้นตาลยื่นออกมาให้ดูแทนขา และเอาถังเหล็กโชว์แทนท้อง เสือตกใจกับมนุษย์ประหลาดที่มีเสียงแหบ ขาใหญ่และท้องโตผิดธรรมดา มันกลัวจนขนลุก รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าทันที เปิดโอกาสให้มาลินีและพี่ชายวางแผนหนีในคืนนั้น ทันทีที่เสือวิ่งหายเข้าไปในป่า พี่น้องทั้งสี่รีบวางแผนหนี พี่ชายคนโตสำรวจรอบๆบ้านเพื่อหาทางออกที่ปลอดภัยที่สุด ในขณะที่พี่ชายคนกลางและคนเล็กมาช่วยมาลินีรวบรวมข้าวของ
น้อง เร็ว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 เอาของมีค่าไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันจะได้เป็นทุนสำหรับเราในภายหลัง
พี่ชายคนกลางแนะนำ มาลินีพยักหน้า รีบค้นทุกซอกทุกมุมของบ้าน เธอพบทองคำและอัญมณีมากมายที่เสือสะสมไว้จากเหยื่อในอดีต รีบห่อรวมกันไว้ในผ้าห่มผืนใหญ่ แต่ยังมีปัญหาหนึ่งทำให้มาลินีลังเล ลูกน้อยของเธอที่เกิดจากเสือกำลังนอนหลับอยู่ในเปล เด็กน้อยมีร่างกายเป็นลูกเสือ แต่ดวงตากลมโตเหมือนมาลินี พี่ ลูกของข้า มาลินีเรียกพี่ชายคนโตเสียงสั่น พี่ชายคนโตมองหาหลานด้วยความเวทนา แต่ก็รู้ว่าไม่มีทางเลือก
น้อง เราพาเจ้าหนูไปด้วยไม่ได้หรอก มันจะทำให้เราถูกจับได้ง่าย
มาลินีกอดลูกน้อยเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นจึงตัดสินใจอันโหดร้าย เธอฉีกร่างออกเป็นสองส่วน แขวนไว้เหนือเตาไฟ ความเจ็บปวดทำให้เธอร้องไห้ไม่หยุด
นี่ เราต้องทำให้เสือคิดว่าเรายังอยู่ในบ้าน ล็อกประตูหน้าบ้านไว้ แล้วเราค่อยๆออกทางประตูหลัง
พี่ชายคนกลางเสนอแผน พวกเขาลงมือตามแผนทันที มาลินีลั่นกลอนประตูหน้าให้แน่น จากนั้นพี่น้องทั้งสี่จึงย่องออกทางประตูหลัง พยายามไม่ส่งเสียงดัง เมื่อเนื้อของลูกน้อยถูกความร้อนมันหยดลงบนเตาไฟ ทำให้เกิดเสียงซู่ซ่าเหมือนกำลังทอดขนม เสือที่กลับมาในเวลาเที่ยงคืนได้ยินเสียงนั้นดังมาจากบ้าน
เจ้าช่างฉลาดนักนะ
เสือพูดกับตัวเองขณะที่เดินวนรอบบ้าน
ล็อกประตูแล้วทำขนมให้พี่ชายกิน คิดว่าข้าจะไม่รู้หรือ
เสือพยายามเปิดประตูหน้าแต่ไม่สำเร็จ จึงเดินอ้อมไปทางประตูหลัง พบว่าประตูเปิดอยู่จึงพุ่งเข้าไปข้างใน แต่สิ่งที่เห็นทำให้มันต้องชะงัก ร่างของลูกรักถูกฉีกเป็นสองท่อนแขวนอยู่เหนือเตา บ้านร้างและทรัพย์สมบัติที่สะสมมาหายไปเกือบหมด ความเศร้าโศกและความเจ็บปวดที่สูญเสียลูกเปลี่ยนเป็นความแค้น เสือคำรามลั่นป่า
ข้าจะตามเจ้าไปจนสุดขอบฟ้า เจ้าทำกับลูกข้าแบบไหน ข้าจะทำกับเจ้าแบบนั้น
เสือออกตามล่าในคืนนั้นเอง ดวงตาสีเหลืองวาวโรจน์ด้วยความแค้น มันดมกลิ่นตามรอยพี่น้องไปในความมืด ขณะที่มาลินีและพี่ชายเดินทางอย่างรีบร้อนในป่ามืด เสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวดังมาจากทิศที่พวกเขาเพิ่งจากมา ทุกคนรู้ดีว่าเสือกำลังตามมา และครั้งนี้มันจะไม่ปราณีอีกแล้ว เสือที่แค้นใจอย่างหนักตัดสินใจแปลงร่างเป็นพราหมณ์หนุ่มอีกครั้ง แต่คราวนี้ดูแก่กว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อให้สมกับเวลาที่ผ่านไป มันตรงไปที่บ้านพ่อตายในตอนเช้าตรู่ พี่ชายทั้งสามและมาลินีเห็นร่างปลอมของเสือมาแต่ไกล จึงรีบวางแผนกำจัดมันให้สิ้นซาก พ่อแม่ที่ไม่รู้เรื่องดีใจที่เห็นลูกเขยกลับมา รีบต้อนรับและสั่งให้ลูกๆจัดเตรียมอาหาร อ้าว ลูกเขยเอ๋ย เจ้าช่างผอมลงมากนะ ข้าคิดถึงอาหารฝีมือแม่มาก เสือในร่างพราหมณ์ตอบยิ้มยิ้ม มันดีใจที่ทุกคนหลงกล ที่หลังบ้านมีบ่อน้ำเก่าที่ชำรุด พี่ชายคนโตเอาไม้บางๆมาวางพาดและปูเสื่อสวยๆทับไว้ ตามธรรมเนียมของแขกผู้มาเยือน ต้องอาบน้ำก่อนรับประทานอาหาร พี่น้องจึงเชิญพี่เขยมานั่งบนเสื่อเพื่ออาบน้ำ ทันทีที่เสือนั่งลง ไม้ที่รองรับน้ำหนักอยู่ก็หัก ร่างของมันร่วงลงไปในบ่อพร้อมเสียงร้องตกใจ พี่น้องรีบช่วยกันเอาหิน ดิน และเศษไม้กลบปากบ่อจนมิด เสียงคำรามของเสือค่อยๆเบาลงและเงียบหายไปในที่สุด มาลินีมองบ่อน้ำที่ฝังร่างสามีด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งโล่งใจที่ความหวาดกลัวจบลง ทั้งเศร้าใจที่ต้องสูญเสียลูก และทั้งรู้สึกผิดที่ต้องจบชีวิตผู้ที่เคยเป็นสามี เพื่อรำลึกถึงช่วงเวลาที่เป็นภรรยาเสือ มาลินีสร้างเสาอนุสรณ์ขึ้นเหนือบ่อน้ำ และปลูกต้นตุลสีซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้บนยอดเสา ทุกเช้าเย็น เธอจะมาทาขี้วัวที่เสา และรดน้ำต้นตุลสีด้วยความตั้งใจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าด่วนตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะความจริงอาจไม่เป็นอย่างที่เห็น จบบริบูรณ์